สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ สิบหก นะครับ วันนี้เป็นวันหวยออกนะ มันจะแบบก่อนหวยออกเนี่ยมันจะเงียบๆนิดนึงนะ <laughs> ซื้ออะไรกันบ้างไม่รู้ เอาละ วันนี้นะครับก็จะ ชวนมาดู งานเขาเรียกว่า งาน เดินท่อร้อยสายไฟนะครับอ่าวันนี้ก็จะเอาราคานะค่าจ้างนะค่าดำเนินการค่าช่างเนี่ยคร่าวๆนะแบบว่าโดยประมาณอาจจะช่างแต่ละช่างเนี่ยก็ไม่เท่ากันเพราะว่าการเดินทางนะ จำนวนของจุดเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะมากเนี่ยเขาก็จะคิดราคาเหมาเหมาถูกลงมาแต่ถ้าจุดน้อยเขาก็จะไม่สามารถคิดราคาแบบที่ผมพูดได้นะครับอ่าราคาเป็นยังไงนะลองดูลองดู อันดับแรกนะครับการกรีดท่อร้อยสายไฟโอ้อันนี้เขาปิดไปหมดแล้วนะมองไม่เห็นอันมีอันนึงมีอยู่จุดหนึ่งสามารถมองได้นะครับ อ่า กรีดท่อเอ้ยไม่ใช่กรีดท่อกรีดผนังพูดผิดนะ นี่ อุ้ย อย่างเงี้ยนะครับ นี่กรีดผนังกรีดนะกรีดก็คือว่าเอาลูกเอาเอาเอาพวกลูกหมูหรือหินเจียนะเซาะ กรีดก่อนแล้วก็สกัดออกนะครับ อ่าเนี่ยเขาเรียก กรีดผนังฝังท่อ อย่างเงี้ยราคาโดยทั่วไปนะ จุดละ นะครับจุดละ จุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ กลัวผมจำไม่ได้นะ <laughs> แล้วมีมีมีคนส่งสัญญาณมาให้นะ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่คือเฉพาะค่าแรงนะครับอ่าทีนี้ทีนี้กรณีที่แบบว่าเอ่อ กรณีที่แบบว่า ยังไงดีอะเป็นค่าแรงนี่แหละในการที่จะเดิน เดินท่อพวกนี้ด้วยนะที่เขาเห็นข้างบนเนี่ย เดินท่อให้ใช้งานได้ นะเดินท่อให้ใช้งานได้นะดูอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปนับนะเขาเป็นราคาแบบเหมารวมไปแล้ว นะแปลว่าคือมีการเดินอย่างเงี้ยหนึ่งจุด ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์หรือปลั๊กไฟก็ตามนะครับ ก็คิดเฉพาะค่าแรงเนี่ย เป็นจุดนะจุดละสี่ร้อยห้าสิบบาทอ่าอันนี้ มันต้องดูจำนวนและก็ระยะทางนะครับไม่ใช่แบบว่าอ้าวมีหนึ่งจุดเดินสี่ร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ามีแค่ สองสาม จุดเนี่ยมันก็ จะต้องคิดเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายอื่นนะค่าใช้จ่ายอื่นไปด้วยมันก็อาจจะไม่ได้ราคานี้แต่ถ้ามีได้หลายจุดเนี่ยไอ้พวกนี้เขาไม่ได้คิดนะเขาจะคิดเป็นจุดนี่จุดพวกนี้ นะครับ จุดพวกนี้อย่างเงี้ย อ่าหมายความว่าจุดพวกนี้ก็มันมีตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะมันมีข้างบนนี้ด้วยนะครับเขาต้องทำตรงนี้เพื่อร้อยสายไฟแล้วก็ให้สวิตช์หรือว่าปลั๊กเนี่ยมันสามารถ ทำงานได้เช่นเสียบได้เปิดสวิตช์ได้ อย่างเนี้ยค่าแรงเนี่ยประมาณนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าถ้ารวมแบบว่า พวกปลั๊กหรือสวิตช์นะปลั๊กหรือสวิตช์ จุดละนะครับประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะอันนี้รวมค่าของด้วยแต่ว่าไอ้พวกนี้ช่างก็จะคำนวณเองนะไม่อันนี้ราคาก็ถ้าซื้อเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่แพงนะแต่ว่าถ้าซื้อน้อยๆเนี่ยมันก็จะแพงนะครับนั้นก็ถ้าจำนวนจุดมันน้อยเนี่ยราคามันก็อาจจะไม่ใช่เท่าที่ผมบอกนะครับ อ่าทีนี้ ราคาที่เป็น ค่าติดตั้งอุปกรณ์สายไฟและเดินสายไฟนะครับก็จุดละพันหนึ่งพันถึงพันสองร้อยบาทนะครับแต่ว่า มันจะไม่รวมโคมไฟนะเพราะโคมไฟอ่ะแล้วแต่เป็นชนิดไหนนะมันก็มีราคาถูกแพงไม่เท่ากันนะรวมเฉพาะพวกอุปกรณ์ที่มองไม่เห็นเนี่ยนะแล้วก็พวกค่าแรงงานนะแล้วก็พวก เต้ารับนะแล้วพวกสวิตช์อย่างนี้นะครับ รวมพวกนี้นะครับก็ราคาก็จะประมาณ ใช้ได้ใช้งานได้เลยนะพัน ถึง พันสองร้อยบาท แต่ว่าพวกนี้เขาคำนวณมาเองนะ รวมอยู่ในนั้นแล้วนะครับ พวกนี้ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยว ว่างๆเสียงเงียบๆแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ อ่าตอนนี้ก็เงียบแล้วถือโอกาสเล่าซะเลยแล้วกัน <laughs> เอ่อตรงนี้เป็นงานเดินท่อร้อยสายไฟนะยังไม่มีสายไฟนะดังนั้นก็งานของช่างไฟเนี่ยยังไม่จบนะทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีในแบบนะแบบเขาไม่ได้เขียนแบบนั้นนะแบบเขาจะเขียนว่ามีปลั๊กอยู่จุดไหนบ้างสูงเท่าไหร่ มีปลั๊กอยู่จุดไหนบ้างสูงจากพื้นเท่าไหร่ห่างจากนี่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะในแบบเนี่ยใน drawing เราจะเขียนไว้ แต่ไอ้พวกเนี้ยเขาไม่ได้เขียนไว้นะอาจจะกำหนดจุด กำหนดจุดนะจุดติดไฟ จุดติดหลอดไฟ ติดโคมไฟเนี่ยมีแต่ไอ้พวกเนี้ยเอ่อเป็นงานที่ช่างแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะ create ไม่เหมือนกันนะแต่ก็อาศัยประสบการณ์ว่าเอ่อจะเดินแบบนี้นะก็จะวางท่อเขาเรียก junction junction box นะก็คือท่อแยกนะเป็นจุดเอาไว้เชื่อมต่อสายไฟนะครับ ไอ้พวกนี้เหมือนกันนะเป็นจุดเอาไว้ทำงานเชื่อมต่อสายไฟนะสายไฟก็จะถูกสอดนะร้อยมามาโผล่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมา ร้อยมามาโผล่ตรงนี้เดี๋ยวมาจ้ำกันเดี๋ยวสายไฟมาจ้ำกันให้ถูกเส้นอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาเอามา supply ให้หลอดไฟนะครับให้ปลั๊กไฟ อย่างเงี้ยให้มาให้ปลั๊กไฟให้สวิตช์ไฟอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้เอ่อนั้นก็ช่างแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าไม่เหมือนกันแต่ก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละนะเพราะว่าจุดที่เป็นจุด fix ก็คือจุดพวกนี้แล้วก็จุดที่อย่างเงี้ยจะเดินลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าบางทีบางคนก็ช่างบางคนบอกโอ้ยมันเปลืองนะ ถ้าเดินอย่างเงี้ยเปลืองไม่ต้องมีอันนี้หรอกร้อยมานี่เลยมานี่เลย ก็ได้นะ อันนี้ก็อ่ะต้องมีนะเพราะจุดเป็นโผล่หรือไม่อยากมีก็เอาไม่ต้องมีอันนี้อ่ะไม่ได้นะไม่ถูกไม่ถูกหลักมาตรฐานของการเดินสายไฟนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีสายไฟอยู่เราก็ต้องปิดด้วยนะครับ ปิดด้วยนะปิดไม่ให้พวกหนูแมลงหรือว่าน้ำมันเข้าไปนะเพราะมันสายไฟจะลัดวงจร นะครับอ่ะ ก็จุดต่อไปนะครับก็น่าจะมีเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวจะพามาดู มาดูงานฝ้านะครับ อ่านี่ก็เป็นจุดที่เขาวางไว้ว่าเอออันนี้จะต้องมาเชื่อมต่อเพื่ออะไร นะจะไปไหนนี่นะครับ อ่างั้นเดี๋ยวเรื่องของงานไฟฟ้าเนี่ยขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันในคลิปถัดไปนะครับ